นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดสดสุรินทร์ ก็ลงจากนี้เดี๋ยวพาไปนะคะลูกเดี๋ยวพาไป นะคะ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ อีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวลงเดี๋ยวเราไปต่อตลาดเมืองเอ้ยตลาดสดสุรินทร์นะคะ ก็พามาเดินช็อปก่อน อืม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองสุรินทร์กัน อันนี้มันอยู่ตำบลนอกเมืองนะลูกมันอยู่ นอกเมืองนะมันไม่ได้อยู่ในเมืองนะ เออ โอ้ลูกเนี่ย ว้าวดอกคูณแดงเหรอคะเนี่ยเออ คูณแดงหรือว่าการราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ กาลพฤกษ์เหรอ อ๋อ สงสัย นะ อ๋อ อ่าเดี๋ยวยายกลับลูกหลานเดี๋ยวยายกลับเดี๋ยวไปซื้อกินที่ ในเมืองสุรินทร์นะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูดอกไม้ก่อนค่อยไปดีกว่ามองเห็นดอกไม้ละ ที่มันดอกอะไร เนี่ยดอกอะไรคะเนี่ย เออ เห็นดอกแล้วทุกคน ใช่เห็นดอกแล้วแหละ นู่นดอกข้างบนน่ะ ดอกอีหยังนอ ดอกคูณแดงบ่ ดอกคุณชมพูครับพี่เพื่อนเพื่อน เนี่ยคุณชมพูโอ้โหสวยนะคะทุกคน เออ ดอกคูณชมพู ดอกคูณชมพู ไม่ค่อยเจอนะคะทุกคนไม่ค่อยเจอนะ อาสิกลับแล้วบนเห็นดอกไม้งามบนละแลนไซโรด นะคะมาทุกคน ต้นคูณชมพูดอกเขาสวยงามมากเลยหลาน เห็นไหมคะลูกเนี่ยสวยงามมากเลย สิแพงเลยพี่น้อง คูณชมพู สวยงาม สวยค่ะสวย เอาคูณชมพูมันเป็นดอกงามนี่บ่
เป็นดอกเลยตลอดค่ะเรื่อย
ว้า นี่ นี่แม่กำลังเคยเห็นเนี่ย อ่า พันนอกหรือว่าพันไทย
ๆบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
บ่ อ๋อเหรอคะ
สาว
ฮะ
สาว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จ้าจ้าอ๋ออ๋อ คูณ ต้นคูณชมพู นะคะทุกคน โอเคเหลือห้านาทีชมไหมจบก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับนะเพื่อนเนาะ ก็มาซื้อได้ต้นเท่าไหร่ละนางหน่อย คูณน่ะ สามพันห้าร้อยบาทเฮ้ยพี่น้อง อืม อ๋อไม่ใหญ่เนาะบ่แม่นต้นน้อย อ๋อ อันนี้เพิ่นคือสิมาตรฐาน ซื้อไปนี่ก็ไปปัก ก็ว่าเกิดเลยเลยนี่
ลงไห้ปลูกไห้ค่ะแต่บ่ไกลเฮาก็ส่งฟรี
อ๋อสิบโล
แต่ถ้าไกลเราก็
มาแต่จากข้างไหนล่ะหนูนี่รุ่นใหม่งามนี่อันนี้รุ่น
อ๋ออันนี้ไม่ประจีนจ้า
ปลาจีนอ๋อนะคะ อ๋อ
ไม่ไกลเราส่งปลูกให้ ซื้อแล้วเราปลูกให้พร้อม
โอ้ซื้อลงปลูกให้พร้อมอืมเนาะขอพี่น้อง
จ้า ถ้าถ้าไกลเฮาก็เอ่อเกินสิบโลจังซี่เฮาก็คิดค่าน้ำมัน
อืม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  อ่าทุกคนโอ้นะคะขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะสามเลิฟด้วยนะคะทุกคน อ่ะ นี่มาชมเด้อ คุณชมพูค่ะ เออได้ภาพปกแล้วล่ะเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ละเฮ็ดปกนี่ นะ แอดมินกำลังพอนี่ละ นะ หนูน้ำมนต์หนูหายเร็วๆนะ หายไข้เร็วๆนะ อืม นะคะทุกคน อ่าอีกสามนาทีเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์นะทุกคนเนาะก็มาซื้อไม้ประดับกันได้นะคะ เรายังไม่เห็นดอกแก้วดอกแก้วสีม่วงๆนี่แก้วเจ้าจอมอ่ะ บอกเคยเห็นจักเทือพี่น้อง ไปดู ทุเรียนมีพันไม้อะไรพันไม้มงคลก็มาหาซื้อได้นะทุกคน งาน เอ่อถนนคนเดินวันเกษตรนะ มอราชภัฏสุรินทร์ โอ้ย เดี๋ยวเก็บพูนชมพูให้ชมกันนะคะ ให้ชมกันเด้อพี่น้องเด้อมาเลือกซื้อกันได้เด้อ